เรียนท่านคณะกรรมการและสวัสดีทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาววิชยายอดแก้ว กำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/6โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยค่ะสำหรับเหตุผลและแรงจูงใจในการเข้าร่วมโครงการนะคะ คือต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยค่ะ เพราะว่าในแต่ละหัวข้อเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างมากค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะได้รับโอกาสนะคะ ในการพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะนำความรู้ความสามารถที่ได้จากการเข้าร่วมโครงการเนี่ยนำมาพัฒนาโรงเรียนต่อไป จะนำมาประยุกต์ใช้เกี่ยวกับโครงงานที่จะทำต่อในอนาคตด้วยค่ะ ก็หัวข้อที่สนใจเกี่ยวกับการทำวิจัยนะคะ คือผลต้านสารออกซิเดชันธรรมชาติ ต่อการชะลออัตราการตายของเซลล์มนุษย์ ที่สัมผัสฝุ่นขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอนค่ะ หรือที่เรารู้จักกันดีในนามฝุ่น PM 2.5 นะคะ ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยกำลังพบเจอกับปัญหาของฝุ่น PM 2.5 ค่ะ เพราะว่าเมื่อได้รับหรือสูดดมเข้าไปเนี่ยจะส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวค่ะ เนื่องจากอันตรายของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็คือสามารถรับเข้าไปได้ทางการสูดดม แล้วก็สามารถเข้าสู่ผิวหนังได้โดยตรงค่ะ ความเล็กของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยก็คือผมของเราเนี่ยเล็กมีขนาดเล็กประมาณ 100 ไมครอนค่ะ ซึ่งฝุ่น PM 2.5 เนี่ยจะเล็กกว่าผมที่เราเห็นเนี่ย4ถึง40 เท่าค่ะ จึงเป็นอันตรายอย่างมากค่ะ เพราะว่าเมื่อได้รับหรือสูดดมเข้าไปเนี่ยจะส่งผลเสียต่อระบบเลือดหัวใจรวมไปถึงอวัยวะต่างๆ ค่ะ และยังส่งผลมาถึงผิวพรรณของเราโดยตรงอีกด้วยค่ะ เนื่องจากความเล็กมากของฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสามารถทำให้เราสูดดมเข้าไปได้ง่ายค่ะ และจะกระตุ้นทำให้เกิดการอักเสบ ส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ระบบหายใจทำให้เซลล์แล้วก็จะทำให้เซลล์ตายนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายต่อ DNA ค่ะ และส่งผลต่อผู้ป่วยที่เป็นโรคเกี่ยวกับผิวหนังค่ะ เช่นผิวหนังภูมิแพ้ แล้วก็จะทำให้เกิดสิวอักเสบ แล้วก็จะทำให้ผิวแก่ด้วยค่ะ ผลของการได้รับฝุ่น PM 2.5 ในปริมาณสูงในระยะสั้นนะคะ จะทำให้เกิดการอักเสบของเนื้อเยื่อปอดค่ะ มีผลต่อระบบเลือดหัวใจ ส่วนการได้รับฝุ่น PM 2.5 ในปริมาณน้อยๆ แต่ระยะยาวนะคะ จะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการสะสม แล้วก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ จึงสนใจในการศึกษางานวิจัยเกี่ยวกับผลต้านออกซิเดชันธรรมชาติ ต่อการชะลออัตราการตายของมนุษย์ที่สัมผัสฝุ่น PM 2.5 และสารต้านออกซิเดชันเนี่ยได้สารเราจะได้สารประกอบมาจากพืชนะคะ ซึ่งจะทำให้เราได้ใช้ประโยชน์จากพืชด้วยค่ะ เป็นประโยชน์ต่อการ นำวัสดุธรรมชาติเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ซึ่งการทำงานวิจัยเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างมากค่ะ แล้วก็ จะเป็นวิธีที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ จึงมีความสนใจในการศึกษาเกี่ยวกับฝุ่น ละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน เพราะจะทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้อีกค่ะ มันจะส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้ใช้งานค่ะ ในการเลือกวิธีในการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ค่ะ ที่จะส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ ซึ่งเป็นผลดีนะคะ แล้วก็จะเป็นและ งานวิจัยเนี่ยค่ะเป็นงานวิจัยที่ดีต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ จึงเป็นสาเหตุและแรงจูงใจในการเลือกหัวข้อที่สนใจค่ะ ค่ะสำหรับแนวคิดแล้วก็โครงการที่หนูสนใจในการทำอยู่ตอนนี้นะคะ คือหนูเนี่ยทำแผ่นกำบังรังสีค่ะ จากเส้นใยธรรมชาติก็คือจะเป็นซังข้าวโพดกับชานอ้อยค่ะนำมาผสมกับน้ำยางพีวันคาไนค่ะ เพื่อที่จะเราแล้วเราก็จะนำไปทดสอบกับ เครื่องที่ฉาย รังสีค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีการนำรังสีมาใช้อย่างมากในปัจจุบันใช่ไหมคะ แต่ว่า สิ่งที่เราเลือกที่จะป้องกันเนี่ยเขาทำมาจากวัสดุที่เป็นเคมีค่ะทำให้ไม่ดีต่อ สิ่งแวดล้อมค่ะเราจึงอยากที่จะลดสารเคมีและเพิ่มความเป็นธรรมชาติเข้าไปค่ะ ในการเลือกใช้ วัสดุจากธรรมชาติค่ะ แล้วก็ เป็นการเพิ่มพูนแล้วก็เป็นแนวเลือกแนวทางการเลือกใหม่ๆด้วยค่ะในการทำจึงลิงก์กับ หัวข้อที่สนใจในการทำ ในการศึกษาเกี่ยวกับงานวิจัยด้วยค่ะว่าอยากที่จะทำงานที่เกี่ยวกับการที่ส่งผลดีต่อ สิ่งแวดล้อมค่ะ ขอบคุณค่ะ